สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าครม.มีมติอนุมัติการจ่ายเงินในโครงการ ให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา เพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ของนักเรียน นักศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทุกสังกัด ทั้งสายสามัญศึกษาและสายอาชีพ ในสถานศึกษาของรัฐ และเอกชน ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ตกหล่นจากการสำรวจรอบแรก โดยที่ผ่านมา สธ.ได้ติดตามข้อมูลเด็กที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจำนวน สองพัน บาท จึงเก็บตัวเลขเด็กทุกสังกัดมาเสนอให้ที่ประชุมอนุมัติ โดยครม.อนุมัติเงินจำนวนประมาณ หกร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพื่อดำเนินจ่ายเงินเยียวยาให้นักเรียนนักศึกษา หากได้รับเงินมาแล้ว สธ.จะดำเนินการจ่ายเงินให้เร็วที่สุด ซึ่งกระบวนการจ่ายเงินจะใช้รูปแบบเดิมคือ โอนเงินเข้าบัญชี หรือให้ผู้ปกครองมารับเงินสดที่สถานศึกษา ตามความสะดวกของผู้ปกครองค่ะ นางสาวตรีนุชกล่าวต่อว่า นอกจากนี้ ครม.อนุมัติการเยียวยานักเรียนนักศึกษาระดับปริญญาตรี สถาบันการอาชีวศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คน ที่ตกหล่นไม่ได้รับการเยียวยาในรอบแรก โดยการเยียวยานักเรียนนักศึกษาระดับปริญญาตรีของ สอศ.นี้ จะใช้เกณฑ์ของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมกำหนด คือ ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐ โดยลดค่าเล่าเรียนและค่าธรรมเนียมการศึกษาที่ต้องจ่ายในส่วนที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ช่วยเหลือในอัตราร้อยละ ห้าสิบ ส่วนตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง บาท จนถึง หนึ่งแสน บาท ช่วยเหลืออัตราร้อยละ สามสิบ และตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่ง บาทขึ้นไป ช่วยเหลือในอัตราร้อยละ สิบ โดยรัฐบาลและสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐ จะร่วมกันช่วยเหลือเยียวยาในสัดส่วน หกต่อสี่ ทั้งนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มอบหมายให้ทุกกระทรวงไปคิดโครงการมาเสนอให้ครม.พิจารณาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน ซึ่งดิฉันได้หารือกับทุกแห่งให้สธ.แล้ว เบื้องต้นอยู่ระหว่างศึกษารายละเอียด หากได้ข้อสรุปแล้ว จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง นางสาวตรีนุชกล่าวนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ